ครับวันนี้เรามาดูการซ่อมแอร์ของ nissan juke ปี สองพันสิบหก ครับ ก็คันนี้ลูกค้าบอกว่าแอร์ไม่เย็น เข้ามาให้เราเช็ค ก็เราก็ตรวจเช็คแล้วก็น้ำยาแอร์ในระบบเหลือน้อยครับ ก็คาดว่าน่าจะมีจุดรั่วซึมครับ เราก็เลยแนะนำให้ลูกค้าว่าเดี๋ยวเราจะถอดตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ว่ามันจะรั่วหรือเปล่า ก็เดี๋ยว ขั้นตอนในการถอดรื้อเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ขั้นตอนในการถอดรื้อคอนโซลครับ ขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ ขั้นตอนในการยกตู้แอร์ออกครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดภายในให้ลูกค้าครับ ครับก็มาดูสภาพตู้แอร์ครับ ก็บริเวณนี้ครับ นี่คือจุดรั่วซึมครับ ที่มีคราบน้ำมันเกาะอยู่ ก็ตู้รั่วแน่นอนครับ เดี๋ยว เราจะถอดเอ่อเราจะเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้ลูกค้าครับ ก็มาดูตู้แอร์ตัวใหม่ที่เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็เป็นงานเทียบครับ ก็ งานเกรดดีครับใช้ได้ ครับก็ก่อนที่ ก็ เป่าเช็ดถูทำความสะอาดให้ครับ ขั้นตอนในการประกอบตู้แอร์กลับคืนครับ ก็ขั้นตอนในการประกอบคอนโซลกลับคืนครับ ขั้นตอนในการเติมน้ำมันคอมทดแทนที่รั่วซึมออกครับ ครับก็มาดูความเรียบร้อยครับ วันนี้อยู่กันดึกเลยทีเดียวเพราะว่างานค่อนข้างแน่นครับช่วงนี้ ก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์เข้าไปแล้วครับ nissan juke ปี สองพันสิบหก ครับ มาดูค่าเกจครับ ก็ฝั่ง low ก็ประมาณ สี่สิบ ครับ ตอนนี้แอร์ตัดอยู่นะครับ ฝั่ง high ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้า อันนี้แค่แอร์ต่อแล้วนะครับ ก็ประมาณ สามสิบ ครับ แอร์ตัดบ่อยค่อนข้างตัดบ่อยค่อนข้างเย็นครับ มาดูอุณหภูมิ ก็ประมาณ เจ็ดสิบเก้า ครับ ก็ลดลงต่อเนื่องครับ แอร์ตัดบ่อยก็จะลงเกิดขึ้นสูงนิดนึง มาดูผลงานการประกอบครับ ก็ค่าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ เรียบร้อยครับ nissan juke ปี สองพันสิบหก เปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ครับ ก็ ท่านใดที่ชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สอง หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ ห้า ครับ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม